หนังสืออ่านภาษาไทย อังกฤษ My E-Book หนังสือเสริมพัฒนาการทางภาษาสำหรับเด็กอายุ สาม ปีขึ้นไป
น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
มีแบบเรียนภาษาไทยอังกฤษตัวเลขคำศัพท์และนิทานสอนใจให้เด็กๆ
ช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวยาวเรียกว่างวง
ได้เรียนรู้ เยอะแยะมากมายคุ้มค่าคุ้มราคาครับ
สองเขี้ยวไต่งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
มีเสียงเพลงช่วยให้เด็กเรียนรู้ง่ายใส่ถ่านเอเอสามก้อนที่ด้านหลัง
ช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวยาวเรียกว่างวง สองเขี้ยวไต่งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว
มีปุ่มสามปุ่มด้านขวาบน ปุ่มบนสุดไว้เปิด ปิดเสียง ปุ่มตรงกลางเป็นปุ่มปรับระดับเสียง และปุ่มล่างสุดไว้เปิดเพลง หรือเปลี่ยนเพลง สั่งซื้อได้แล้ววันนี้